เมื่อกี้ดูสาวครับ พอแม่กับลูกมาดูพยูไล โอ้โหพยูไลก็มา ใช่เปล่า เออจัดการแล้วเหรออ๋อแอบดูสาวนี่เอง เออเออ <laughs> แอบดูสาวเหรอ เออ
เอ้ย
เออ แอบดูสาวเหรอ
ไม่เอาแท้ตัวนี้
โอ้ยแหมพอแม่กับลูกมาดูพยูไล เออ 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 ดื้อใช่ไหม ดื้อกับแม่ใช่ไหม <laughs> เนี่ยดูแต่โทรศัพท์ ไม่ดูลูกเลยใช่ไหม ใช่เปล่าเฮ้ย